ดูนะครับอันนี้เป็นการที่เขาทำประชุมกันของสภาโลซานก็คือการประชุมของสภาคริสตจักรโลกนะครับได้รวมกันแต่สิ่งที่พยายามย้อนยุคเข้าไปเห็นในรอบแรกพี่น้องจะสงสัยว่าอ้าวเราเรียนศาสนาคริสตศาสนาประวัติศาสตร์ในยุค 2 ใช่ไหม ภาค 2ทำไมต้องกลับไปภาคแรกใหม่ สิ่งแรกที่เห็นไหมภาคแรกพยายามให้ดูคืออะไรฮะลองจับสิ่งที่ผมพยายามสื่อออกไหมว่าทำไมให้ดูภาคแรกในขณะที่กำลังสอน ยุคปฏิรูป สังเกตอะไรไหม ที่เราดูภาคแรกที่ผ่านมานะคริสตจักรได้รับการข่มเหงใช่ไหมคริสตจักรถูกลุกรานถูกเผาแต่สุดท้ายสิ่งที่เราเคยโดนมาเราก็เอาไปทำกับพวกเดียวกันเองพอเรามีอำนาจใช่ไหม เรายุคแรกผู้เชื่อของเราหลายคนถูกเผาใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นโพลีคาร์ปแห่งสเมอร์นาใช่ไหมครับอิกยาซิโอแห่งอันติโอกเราเห็นวีรชนของเรารุ่นแรกๆถูกเผาเพราะความเชื่อแต่สิ่งเดียวกันเมื่อเรามีอำนาจคริสตจักรกลายมาอยู่ในอำนาจของรัฐหรือมีอำนาจรัฐในมือเราก็ทำแบบเดียวกับที่บรรพบุรุษของเราเคยโดน ไม่รู้ว่าจะขำหรือจะร้องไห้ดีเนาะ เรายกย่องบรรพชนรุ่นแรกที่ถูกเผาแต่เราก็ทำแบบเดียวกันกับพวกเราด้วยการเผาพวกกันเองใช่ไหมครับฉะนั้นนี่เราจึงบอกว่าประวัติศาสตร์ที่เราให้เห็นนะครับว่าวิชาประวัติศาสตร์นะมันไม่เคยเปลี่ยนหรอก แค่เปลี่ยนนักแสดง แต่เนื้อเรื่องเดียวกันหมดใช่ไหมฉะนั้นหลายคนบอกว่าเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อไม่ให้เราทำผิดพลาดแต่ผมกำลังคิดว่าให้เห็นว่าประวัติศาสตร์นะมันไม่ใช่ของเก่ามันไม่ใช่ของใหม่แต่มันเป็นเรื่องเดิม แค่เปลี่ยนนักแสดง เล่นแค่นั้นเองแต่บทเดิม ใช่ไหมครับเราดูอะไรนะบ้านทรายทองใช่ไหม จะเปลี่ยนรุ่นไหนต่อรุ่นไหนแค่เนื้อเรื่องคงเดิมใช่ไหมแค่เปลี่ยนแต่ดารา แล้วที่เราดูเมื่อกี้นี้นะครับเนื้อเรื่องเดิมไหม เปลี่ยนแค่นักแสดงใช่ไหมเนื้อเรื่อง3ศตวรรษแรก เราถูกโรมันผู้เชื่อถูกโรมันข่มเหงเผา พอกลับมาเวอร์ชั่นคศที่ 1500 เราเองต่างหากไปเผาพวกเดียวกัน ที่แค่แตกแยกกับเราเพียงเพราะแค่บางเรื่องใช่ไหมครับเรื่องที่ไม่น่าจะเผาด้วยผมถามว่าเราไป กดน้ำให้เฟลิกซ์มันทำไมในเพื่อแค่เฟลิกซ์มันปฏิเสธการรับบัพติศมาทารก ทำไมต้องโทษประหารด้วยการจับจุ่มน้ำ เราบอกว่านะครับเราชื่นชมยินดีคน คริสเตียนที่โดนเผาเพื่อความเชื่อในสมัยจักรพรรดิเนโรว่าเห็นไหมเขายืนยันความเชื่อจนถึงที่สุด แต่พอเราไปเผาพวกที่เป็นปฏิรูปด้วยกันซึ่งสอนไม่เหมือนกับเราในบางเรื่องเราก็กลับพากันโห่ร้องใช่ไหมชื่นชมยินดีว่าเฮ้เฮ้เฮ้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดผมว่าไม่ใช่อย่างที่เมื่อกี้ในวิดีทัศบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดมันไม่ใช่ปัญหาจากภายนอกใช่ไหมครับแต่มันเป็นปัญหาจากภายในนี่แหละ สิ่งที่เราเจอทุกยุคสมัยใช่ไหมครับเราชอบทำร้ายกันด้วยการอ้างพระนามพระเจ้า เราว่าคาทอลิกอ้างพระนามพระเจ้าทำร้ายเราแต่พวกแบปติสต์เราเองหรือหลายๆคนเราก็อ้างพระนามพระเจ้าในการตัดสินคนอื่นใช่ไหม เราอ้างพระนามของพระเจ้าในการตัดสินคนที่ต่างกับเราด้วยการที่บอกว่าเราสู้เพื่อพระนามพระเจ้าเราปกป้องหลักคำสอนของพระเจ้าฉะนั้นเราจึงไม่ สามัคคีธรรมกับพี่น้องคนนั้นเราจึงไม่สามัคคีธรรมกับโบสถ์นั้นเพียงเพราะว่าแค่ไม่จัดคริสต์มาสเหมือนเราแค่เพราะว่าศิษยาภิบาลไม่ใส่เนคไทเอาพูดตรงๆใช่ไหมครับหรือเพราะว่าศิษยาภิบาลอาจจะหล่อสู้อาจารย์ต้นไม่ได้ก็เลยไม่อยากใกล้คนหล่ออย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันก็ทำให้เราแตกแยกกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอะไรโดยการที่เราอ้างพระนามพระเจ้าใช่ไหม มีทุกยุคทุกสมัยผมที่บอกว่ายิ่งเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์มากขึ้นเท่าไหร่เราจึงรู้เลยว่าหนังม้วนเดิมมันจะฉายตลอด แค่หานักแสดงใหม่แค่นั้นเองหลักการ มันไม่เคยเปลี่ยนเลย นะครับแค่เปลี่ยนแค่คนเล่นแค่นั้นเองนะครับฉะนั้นเรากลับมาดู เรื่องของคาลวินนะครับสิ่งที่คาลวิน เน้นและสร้างแรงกระทบ ให้กับหลักคำสอนในทุกยุคทุกสมัย คือ ถามว่าจริงๆแล้วผมอาจจะมีเห็นแย้งกับนักวิชาการประวัติศาสตร์หลายๆท่านตรงที่ว่า เวลาที่เราพูดถึงจอห์นคาลวินเราจะใช้เรื่องคำว่าทิวลิปใช่ไหม ทิวลิป T U L I P T ก็คือ T ใช่ไหมครับ Total Depravity of Men มนุษย์เป็นคนบาปช่วยตัวเองให้รอดไม่ได้ 2 ไม่ใช่การทำดีแต่เป็นการล่วงรู้ของพระเจ้า 3 พระเยซูตายเพื่อ ผู้ที่ถูกเลือกเท่านั้น 4 พระคุณไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ 5 คนที่ช่วยให้รอดไม่มีวันหลงหาย จริงๆเราต้องเข้าใจนะครับว่า คาลวินไม่ได้เป็นคนสอนเรื่อง Five Point จริงๆ แต่สาวกของเขาผู้ติดตามเขาเป็นคนเอามา ขยาย และจัดระบบมาให้เป็นที่โด่งดังกันในตัวนี้เรื่อง Five Point เนี่ยฉะนั้นโดยตัวของจอห์นคาลวินเองเขาสอนไหมใช่ว่าจอห์นคาลวินเขาสอนแต่เขาไม่ได้มาจัดระบบ ให้มาเรียกว่าเป็น Five Point เหมือนอย่างที่เราเรียกเขาว่า Five Point และจริงๆนะครับคาลวินไม่ได้เป็นคนให้คำสอนในเรื่องที่ว่าพระเจ้าเลือกมนุษย์ให้รอดนะ คือจะคำสอนของคาลวินจะบอกว่าพระเจ้าเป็นคนเลือกมนุษย์ให้รอดใช่ไหมครับที่เรารอดเพราะว่าพระเจ้าทรงเลือกเราที่เรียกว่าเป็นอธิปไตยของพระเจ้าจำได้ใช่ไหมที่ว่ามาร์ตินลูเทอร์เน้นว่าความชอบธรรมเป็นมาโดยความเชื่อโดยความในพระเยซูแต่คาลวินเน้นว่าอธิปไตยก็คืออำนาจของพระเจ้าพระเจ้ามีสิทธิ์ที่จะเลือกใครรอดหรือเลือกใครไม่รอดตกนรกก็ได้ นะครับแล้วเราก็เรียกว่าถ้าใครเชื่อเรื่องการทรงเลือก เราก็ไปบอกว่าเขาเป็นคาลวิน แต่จริงๆแล้วคาลวินไม่ได้เป็นคนคิด คำสอนนี้นะครับ คนที่คิดคำสอนนี้จริงๆเลยคือออกัสตินแห่งฮิปโปไง เมืองฮิปโปนะครับไม่ใช่ออกัสตินแห่งตัวฮิปโปโปเตมัสนะ <laughs> ไม่ใช่นะแห่งเมืองฮิปโป ออกัสตินเป็นคนสอนในเรื่องนี้แต่จอห์นคาลวินเป็นคนที่เอามาขยายมาต่อให้เป็นรูปเป็นร่างแล้วสาวกของเขาก็มาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับจนกลายเป็น five point นะครับฉะนั้นไอ้ส่วนเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องทิวลิปเนี่ยเอาไว้ค่อยศึกษากันลึกซึ้งในเกี่ยวกับเรื่องศาสนศาสตร์ระบบก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเราเรียนประวัติศาสตร์เนาะเรามาเรียนเรื่องของแต่ละคนกันก่อนนะครับแต่ว่าคาลวินนะครับที่สิ่งที่เมื่อพูดถึงคาลวินทีไรจะแยกเขาไม่ค่อยออกเลยนะครับก็คือทิวลิปนี่แหละ ฉะนั้นปัจจุบันนี้เราเห็นได้ว่ามีคริสเตียนเราทุกคณะทุกนิกายนะเอาตรงๆนะครับทั้งแม้แต่แบปติสต์เราเองเนี่ยก็ยังมีกลุ่มที่เชื่อว่าพระเยซูเลือกให้รอดนะครับ กับพระเยซูไม่เลือกใครถ้ากลุ่มที่เรียกว่า free will เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น free will หรือ regular Baptist General Baptist นะครับแต่คนที่เชื่อว่า Baptist ที่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์ให้รอดก็จะเรียกว่า Particular Baptist นะครับฉะนั้นไม่ต่างกันหมายความคือคำว่าไม่ต่างกันในที่นี้ผมไม่ได้หมายความว่าระหว่างเลือกให้รอดหรือไม่ให้รอดนะแต่หมายความว่าไอ้คำว่าการเลือกให้รอดเนี่ยมันความเชื่อเนี่ยมันซึมอยู่ในทุกกลุ่มอยู่แล้ว นะครับไม่ใช่ว่าเป็นแต่ของจอห์นคาลวินอย่างเดียวนะครับถ้าจะย้อนกลับไปถ้าเราพูดถึงเรื่องการเลือกจริงๆต้องยอมรับว่ามันเป็นมาจากออกัสติน นะครับแล้วจอห์นคาลวินมาทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างแต่ทำให้เสร็จสมบูรณ์คือสาวกของเขานะครับฉะนั้น คาลวินเริ่มต้นด้วยการมองดูพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็กลับไป ยึดตามหลักคำสอนโดยการสนับสนุนจากหนังสือของออกัสตินเพื่อสนับสนุนศาสนศาสตร์ของเขานะครับและในขณะเดียวกันคาลวินก็ยังรักษาพิธีบัพติศมาและพิธีมหาสนิทโดยการมีความเห็นเหมือนสวิงลี่ นะครับและก็ยังยอมรับที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือการรับบัพติศมาทารกยังอนุญาตให้มีได้ นะครับตัว เราสังเกตอะไรอย่างนี้ไหมครับว่าเรื่องการรับบัพติศมาทารกเนี่ยต่อให้เราบอกว่าเราปฏิรูปนะไม่ว่าจะเป็นมาร์ตินลูเทอร์หรืออูลิกสวิงลีนะครับหรือจอห์นคาลวินยังเห็นพ้องว่าควรมีบัพติศมาทารกอยู่ นะครับบัพติศมาทารกปัจจุบันนี้นิกายลูเทอแรนนิกายเพรสไบเทเรียน นะครับยังใช้อยู่นะครับยึดตามโรมันคาทอลิกอยู่เขาให้เหตุผลในเรื่องบัพติศมาทารกเอาไว้ว่าเขาไป พระเจ้าในยุคพระคัมภีร์เดิมพระเจ้าใช้เครื่องหมายแห่งพันธสัญญาของพระเจ้ากับประชากรอิสราเอลคืออะไร อะไรฮะ เครื่องหมายที่พระเจ้าทรงกระทำพันธสัญญากับประชากรอิสราเอล ข้าวสุนัตรู้จักไหมข้าวสุนัตคืออะไร
อ่า
ฮะ
คลิปค่ะ
คลิปนะครับไม่ใช่ขนมปั้นคลิปนะ คือคลิป ของนั้นนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ถึงพันธสัญญาใช่ไหม เมื่อกลุ่มมาร์ตินลูเทอร์กลุ่มสวิงลี่นะครับและกลุ่มจอห์นคาลวินก็ยังคิดว่าถ้ายุคในพระคัมภีร์เดิมการประทับตาของพันธสัญญาคือการเข้าสุนัต ฉะนั้นพันธสัญญาของยุคของพันธสัญญาใหม่คือ บัพติศมา เขาก็เลยเอาพิธีบัพติศมาเนี่ยยังคงอยู่กับทารกเพื่อเป็นสัญลักษณ์ถึงการกระทำพันธสัญญาของพระเจ้าเหมือนกับที่การเข้าสุนัตเป็นพันธสัญญาของพระคัมภีร์เดิม การบัพติศมาทารกเป็นพันธสัญญาใหม่เพื่อนำคนนะครับเข้าสู่ประชากรของพระเจ้า แล้วเขาถามว่าเมื่อเราใช้พระคัมภีร์ในข้อในกิจการใช่ไหมครับที่บอกพูดถึงคนคุกใช่ไหม นายคุกนะครับ <laughs> ไม่ใช่คนติดคุกคนผู้คุมคุกนะใช่ไหมครับผู้คุมคุกเนี่ย ตอนที่ถามว่าข้าพเจ้าทำอย่างไรจะรอดได้ แล้วเปาโลพูดว่ายังไง จงเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วท่านจะรอดได้ทั้งครอบครัวของท่านด้วย เขาก็ไปเหมาคำว่าไอ้คำว่าทั้งครอบครัวของท่านด้วยยังมันก็ต้องมีทารกนั่นแหละ คือเป็นการตีความแบบเหมาไง ใช่ไหมครับแล้วเราถามว่าทารกยังไม่เชื่อพระเจ้าเขาจะตอบกลับมาง่ายๆรู้ได้ไงว่าไม่เชื่อ <laughs> ใช่ไหมครับ ฉะนั้นจอห์นคาลวินก็ยังเชื่อในการบัพติศมาทารกอยู่ในการมองเป็นสัญลักษณ์นะครับฉะนั้นสิ่งที่คาลวินได้กระทำเนี่ยต้องยอมรับว่าคาลวินเป็นคนวาง ระเบิดหรือเขาเรียกว่าอานุภาพนะครับให้กับคริสเตียนอย่างมหาศาลไม่ว่าหลายเรื่องนะครับพวกเราจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเขาก็ตามนะครับเขาทำอะไรความเห็นของคาลวินคือ1วางอยู่บนสิทธิอำนาจของพระวจนะของพระเจ้า คาลวินยึดพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้น ไม่ใช่ในระบบของธรรมเนียมประเพณีนะครับ คาลวินทำให้ศาสนศาสตร์เป็นระบบโดยเฉพาะหนังสือของเขาที่เรียกว่าหนังสือสถาบันศาสนาเนี่ย เป็นการวางถือว่าเป็นหนังสือศาสนศาสตร์ระบบเล่มแรกๆนะครับของคริสตจักรเลยที่ทำให้เรียนเรามีหนังสือ ศาสนศาสตร์ระบบอยู่ในห้องเรียนเรา2เล่มเนาะ ของเฮนรี่ทีคราวเซนส์กับของอีริกสันเจมิลาสแต่จอห์นคาลวินนะครับเป็นเล่มแรกที่ทำให้ศาสนศาสตร์เป็นระบบมากขึ้นนะครับส่งเสริมการศึกษาระหว่างสมาชิกและก็ผู้รับใช้พระเจ้าไม่ใช่ว่าเรียนพอผ่านๆนี่เรียนงูปลาปลานะครับเน้นในการศึกษาพระคัมภีร์เน้นในการศึกษาทั้งทางด้านทางโลกแล้วก็ทางธรรมนะครับแล้วก็ปฏิเสธการแยกการดำเนินชีวิต ของคริสเตียนนะครับจากหลักศาสนศาสตร์ บางครั้งเราบอกว่ารอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อใช่ฉะนั้นมารอดแล้วฉันก็ทำอะไรก็ได้สิใช่ไหม จอห์นคาลวินบอกไม่ได้ ต้องมีกฎเกณฑ์มีกฎระเบียบต้องแสดงชีวิตนะครับคริสเตียนออกมา แต่อย่างที่บอกก็ยังด้านลบใช่ไหมคาลวินไม่ได้แยกการปกครองระหว่างรัฐกับคริสตจักร สภาเจนีวากลายเป็นใช้กฎหมายของคริสตจักรในการปกครองบ้านเมือง การทำงานวันอาทิตย์ผิดกฎหมายการค้าสุราการทำ หลายหลายอย่างนะครับที่เอากฎของศาสนามาใช้อย่างเข้มงวดในการเป็นหลักปฏิบัติ ซึ่งถามว่าอย่างที่บอกว่ามันดีไหมในมุมนึงมันก็ดีแต่ในอีกมุมนึงก็คือเราไม่สามารถที่จะบังคับใครได้ใช่ไหม เราต้องทำโดยความเชื่อเนาะเราเห็นได้ว่าแม้แต่ในที่พระเจ้าตอนที่พระองค์ทรงกระทำพันธสัญญากับชนชาติอิสราเอลจำได้ใช่ไหมครับในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่28พระเจ้าเป็นคนบอกเองใช่ไหมกับโมเสสบอกว่าถ้าเจ้าเชื่อฟัง เจ้าจะได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ถ้าเจ้าไม่เชื่อฟังเจ้าจะได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ฉะนั้นแม้แต่อิสราเอลพระเจ้าก็ยังให้ทางเลือกเขาว่าจะเชื่อฟังหรือไม่เชื่อฟัง แต่อย่างไรก็ตามถ้าท่านเชื่อฟังท่านก็จะได้รับผล ถ้าท่านไม่เชื่อฟังท่านก็ได้รับผลของแบบนี้ แต่คาลวินกับอูริกสวิงลี่คือไม่ต้องฟังหรือไม่ฟังหรอก สั่งเลยว่าอย่า เชื่อหรือไม่เชื่อถ้าผิดมาก็รับผิดชอบนะครับตามกฎหมายไปฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า จอห์นคาลวินนะครับเขาแสดงออกมาจะเป็นแบบนั้นและผลความเชื่อของเขาเนี่ยก็กระจายออกไปสังเกตดีครับว่าลูเทอแรน จะไปทางเหนือ ก็คือขึ้นไปทางสวีเดนเดนมาร์กนอร์เวย์ ส่วนฝั่งของจอห์นคาลวินเมื่อตีสวิตได้ ก็ขยายลงไปสู่ฝรั่งเศสนะครับไปฮอลแลนด์ซึ่งจะเราต่อไปก็คือว่าฝรั่งเศสเนี่ยเขาเรียกว่าพวกฮูเกอร์โนต คือฝรั่งเศสเป็นประเทศที่เป็นคาทอลิกใช่ไหมครับและเมื่อกระแสของจอห์นคาลวินนะครับได้เข้าไปในฝรั่งเศสเนี่ยกลุ่มที่ถูกเรียกว่ารับลัทธิของจอห์นคาลวินเขาเรียกว่าเป็นฮูเกอร์โนส ฉะนั้นเขาไม่เรียกคาลวินเขาเรียกเป็นฮูเกอร์โนสนะครับฉะนั้นฮูเกอร์โนสเนี่ยเป็นกลุ่มที่ทำไมแตกต่างจากกลุ่มอื่นตรงที่ว่า ฮูเกอร์โนสเนี่ย ไปทางการเมืองด้วย นะครับเข้าพยายามไปการเปลี่ยนแปลง ก็คือเลียนแบบคาลวินนี่แหละแล้วก็เหมือนกับว่าจะไปครอบครองไปยึดราชบัลลังก์ ฝรั่งเศสเลย นะครับทำให้พระนางแคทเธอรีนเนี่ยต้องแก้ปัญหาด้วยการเขาเรียกว่าคืนสังหารแห่งวันเซนต์บาโทโลมิว นะครับก็คือเดือนสิงหาคมเนี่ยสั่นลั่นระฆังปรึ้งนะครับ เรียบร้อย วันนั้น คริสเตียนที่เป็นสายฮูเกโนตนะครับถูกเข่นฆ่านะคืนเดียว 8,000 คนในกรุงปารีสและอีก 20,000 คนนะครับในราชอาณาจักรฝรั่งเศสเขาเรียกว่าเป็นวันสังหารหมู่ของฮูเกโนต และเราจะเห็นได้ว่าฝรั่งเศสก็กลับไปคืนสู่เป็นคาทอลิกใช่ไหม เพราะว่าคริสเตียนนะครับปราชัยอยู่ในเขตแดนฝรั่งเศสปัญหาที่เราต้องยอมรับว่าฮูเกโนตถูกฆ่าเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือก็เน้นการเมืองมากเกินไป เน้นการเมืองที่ขนาดที่ต้องการจะไปเปลี่ยนราชบัลลังก์เนาะ เรื่องนี้ก็ใครจะยอมได้ใช่ไหมครับนี่คือการล้มราชบัลลังก์เลยฉะนั้นพระนางแคทเธอรีนก็เลย ตอนแรกจริงๆตอนแรกพระนางแคทเธอรีนนะครับไม่ทำตามคำสั่งของไม่ทำตามคำแนะนำของจักรพรรดิแห่งราชอาณาจักรสเปนด้วยเพราะราชอาณาจักรสเปนสั่งเลยว่าแนะนำว่าควรที่จะทำลายพวกนี้ซะ ตอนแรกพระนางแคทเธอรีนก็บอกว่าอยากจะให้เสรีภาพทางศาสนาเพราะไม่อยากจะให้คนในประเทศเดียวกันฆ่ากันเองเพียงเพราะว่าไอ้เรื่องความเชื่อใช่ไหมพระนางแคทเธอรีนก็อ่ะปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป แต่ปรากฏว่า พวกครูฮูเกโนต ได้คืบจะเอาศอก พอรวมตัวกันนี่คริสเตียนเราท่านนี่รวมตัวกันนี่ไอตอนเป็นกลุ่มน้อยๆนี่ง้อดีๆเนาะสุภาพเรียบร้อยใช่ไหมครับจ้าเอามือกุมเป้าจ้าในหมดพอรวมกลุ่มเยอะๆนี่เริ่มคึกใช่ไหมเริ่มแบบ พองตัวแล้ว พอพระนางคาทาลินปล่อยแทนที่จะแบบต่างคนต่างอยู่ต่างคนก็อ่านไปคุณก็เชื่อของคาลวินไปก็ประกาศไปกับอยากจะเปลี่ยนฝรั่งเศสเลยทีนี้ เพราะอะไรครับเพราะเห็นแคว้นเยอรมันทำได้ไง เห็นสวิตทำได้ใช่ไหมครับสวิตหลายแคว้นเป็นเปลี่ยนเป็นลัทธิโปรเตสแตนต์หมด อยากเอามั่ง แต่อย่าลืมนะครับว่าฝรั่งเศสมันเป็นรัฐเดียว <laughs> และฝรั่งเศสก็ไม่ใช่สหพันธรัฐสวิตซึ่งเป็นรัฐเล็กๆแยกกันไปแยกกันมานะนี่คือราชอาณาจักรที่เข้มแข็งมาตลอดใช่ไหมครับเราจะไปเปลี่ยน ทางการเมืองพระนางแคทเธอรีนก็เลยตัดสินใจสุดท้ายก็ ล้างเผ่าพันธุ์ <laughs> นะครับก็เลยลบเลยนะครับ สั่นระฆังเพื่อส่งสัญญาณจากมหาวิหารนอสตราดาม นะครับสั่นสัญญาณว่าได้เวลาออกเข่นฆ่า พวกฮูเกโนตอยู่แล้ว หลายท่านอาจจะถามว่าแล้วเขารู้ได้ไงว่าใครเป็นฮูเกโนตใครเป็นโปรเตสแตนต์ใครเป็นคาทอลิกจริงๆเราต้องเข้าใจว่าคนในสมัยนั้นเนาะเวลาใครเชื่ออะไรเนี่ยมันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ ฉะนั้นแยกคนส่วนใหญ่เขารู้อยู่แล้วแหละว่าใครเชื่ออะไรใช่ไหม เหมือนกับเราเนี่ยถ้าเราอยู่กันในชุมชนอย่างเงี้ยถามว่าคนในหมู่บ้านนะรู้ไหมว่าเราเป็น คริสเตียน หรือเป็นคาทอลิกหรือเป็นอะไร เขารู้อยู่แล้วเนาะก็วันอาทิตย์เราไปไหนล่ะ ใช่ไหมฮะถ้าโดยคนโดยปกติคนที่เคร่งๆอ่ะ วันอาทิตย์เราก็ไปโบสถ์อยู่แล้วเนี่ยฉะนั้นเขาจะรู้เลยว่าใครเป็นคริสเตียนใช่ไหมครับฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ยากหรอก มองกันไปมองกันมาก็รู้อยู่แล้วนะครับใช่ไหมเพราะบอกคนที่บอกกันว่าป้าข้างบ้านเนี่ยมีทุกยุคทุกสมัย <laughs> นะครับฉะนั้นฮูกโนก็โดน นะครับสุดท้ายก็ แต่ว่าหลังจากนั้นมาก็เลยมีการกระทำพันธสัญญากันก็คือจากเจ้าชายเฮนรี่ซึ่งเป็นเจ้าชายที่เป็นโปรเตสแตนต์ในฝรั่งเศสแต่เป็นเจ้าชายที่มีความรู้ความสามารถเขาก็เลย